เช้านี้เราก็อยู่ที่โฮมสเตย์ป่าวัดนะครับ เมื่อคืนก็ฉลองกันหนักนิดนึงนะฮะ คือว่ากางเต็นท์นอนกันแบบนี้เลยนะอันนี้เต็นท์ ใหม่ผม กำลังทดลองอยู่โอเคอยู่นะครับ อันนี้เต็นท์บนหลังคาป่าวัดตอนนี้ถอดออกมา วางกับพื้นแล้วนะ
เดี๋ยวย่างปลาหมึก
ฮะ
ปักเบ็ดได้เมื่อคืน
ช่างปลาหมึก อ๋อปักเบ็ดได้เมื่อคืนเนี่ยครับ <laughs> ใช้เหยื่ออะไร เนี่ย
ใช้ก็ไอ้พวกไส้เดือนพวกนี้
อ๋อไส้เดือนครับไส้เดือนธรรมดาเนาะ
ครับมีเยอะปลาหมึก
ปลาหมึกน้ำจืดนะครับ
ครับ เดี๋ยวย่างกินกัน
นะ หอม
เดี๋ยวนี้แกจะลงว่าจะห้องเพลง
ผัดกะเพราปลาหมึกน้ำจืดนะครับ
เหีย
เลยครับ หา โอ้ หายไปนานเลยอ่ะเป็นได้ดีขึ้นยัง
ตอนที่ขึ้นแต่ก็ยังเหลืออยู่
ที่คออ่ะเวลาเลี้ยวไปไหนก็ต้องก่อยๆเนาะ คนมีได้หักอกนี่หักคอ <laughs> ตรงนี้มันจะมีร้านขายกุ้งสดที่หนึ่ง
เขาก็ไปส่ง
จ้ะอ๋อ โอ้ย นี่ก็ได้กุ้งมา1 โลละ โล400นะครับไซส์ใหญ่ นี่ สดๆเลย สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม เช้านี้เราก็อยู่ที่โฮมสเตย์ป่าวัดนะครับ เมื่อคืนก็ฉลองกันหนักนิดนึงนะฮะ คือว่ากางเต็นท์นอนกันแบบนี้เลยนะอันนี้เต็นท์ ใหม่ผม กำลังทดลองอยู่โอเคอยู่นะครับ อันนี้เต็นท์บนหลังคาป่าวัดตอนนี้ถอดออกมา วางกับพื้นแล้วนะตรงนี้ นะฮะ ป่าท็อปกับน้องแจ๋วนอนในห้องนะ แต่ก็กางเต็นท์เหมือนกันเพราะยุงมียุงนิดนึงหน้าฝนนะ อันนี้จะเป็นเต็นท์สปริงแบบ6 ขานะฮะ ซื้อมาในราคา1,000 กว่าก็ถือว่าคุ้มนะครับกว้างอยู่ นะใช้ได้เนาะ อันนี้น้องแจ๋ว อันนี้สองคนรักกันมากนะนอนเต็นท์จิ๊ดนิดหนึ่ง <laughs> ก็คือได้ยินเสียงคำรามก่อน ฮะ
ได้ยินอยู่ละ
ได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินอยู่ละ
ถ้าบอกคำรามแสดงว่าผิดปกติละ <coughs> ร้องเพลงให้ฟังปอ ขนให้ฟังต่างหาก ของแถมนะครับ <coughs> ฝนตกทั้งคืนนะครับตอนนี้ บรรยากาศสดชื่น เป็นท้องไร่ท้องนานะยาวไปตรงนั้น เดี๋ยวสักพักผมจะดู เบ็ดนะที่วางไว้แต่น่าจะไม่ได้นะเพราะวันเราไม่ได้ใช้เหยื่อเป็นเขียดเนาะเป็นใช้เหยื่อเป็น ไส้เดือนนะครับมันไม่ค่อยกิน ทะเลหมอกมาแล้วตรงนี้ ทะเลหมอกอยู่ฝั่งโน้นนะ อันนี้เป็นบ้านพี่เบิ้มนะที่ไปติดจานเมื่อวันนะครับ เช้ามาก็จุดเพลิงแล้วพี่ท็อป
ครับ เดี๋ยวย่างปลาหมึก
ฮะ
ปักเบ็ดได้เมื่อคืน
ย่างปลาหมึก อ๋อปักเบ็ดได้เมื่อคืนนะครับ <laughs> ใช้เหยื่ออะไร เนี่ย
ใช้ก็ไอ้พวกไส้เดือนพวกนี้
อ๋อไส้เดือนครับไส้เดือนธรรมดาเนาะ
ครับมีเยอะปลาหมึก
ปลาหมึกน้ำจืดนะครับ
ครับ เดี๋ยวย่างกินกัน
นะ โอ้โห โว นี่เปลี่ยนชื่อท็อปโบนะ อ๋อลืมไปเลิงปอยแล้วทีมงานเลิงปอยเป็นเจ้อี้ นี่ การจุดให้ถูกต้องนะครับ
ถ่านไม่ค่อยแรงเลย
ไม่เหมือนดอยางเนาะ
เวลาสุดยอดเลย
ตอนนั้นรางกระสอบ130เองเนี่ย ไปอีกทีนะพกมาเลย
โอ
จริงกระสอบ130
้
บาทเนี่ยถามน้องไว้แล้ว
ก็ถูกแบบปัจจัยก็
แต่เนี่ย
ร้อยปลายก็30นี่ปัจจัยก็
ใช่เนี่ยกระสอบเนี่ย130 บาท
อ๋อ130รู้ถูกก็130อ่ะ
130
ที่ตรงไหน
ทานมันแพง
ไม่ใช่30 นะ130
อันนี้แบบ
นี่เดียวกัน
โอ้นั่นแหละได้แค่นี้อยู่น่ะ
ฮะ แต่นั่นยังเป็นก้อนเป็นนี่แหละมันเป็นไม้อันนี้เนาะ
ก็ท่านก็เป็นก้อนผมมาเห็นท่านเป็นผงแล้ว
มีอยู่รู้ทานเนี่ย
ก้อน เป็นก้อนหมดอะที่ไหนก็เป็นก้อน
ทานที่ตาดำมามีหรอ พอละเดี๋ยวว่าไปว่ามาเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวแล้ว หอม
เดี๋ยวนี้แกจะลงว่าจะมาโอเคเขาไปไงได้ว่าเลยเก็บ
ผัดกะเพราปลาหมึกน้ำจืดนะครับ
ได้เหรอ
ไหน
เมื่อคืนเนี่ย
แล้ว ไอ้เจ๊มันบ่ไหวแล้ว
เออ
ชอบโหดพอแล้ว
ใช่แล้ว
ยังไงกัน ชอบโหดพอแล้วพอแล้ว
แล้วก็ใส่เข้าไปครับ
เดี๋ยวก็อร่อยเอง
นี่ก็อร่อยเองอร่อยเสย
อร่อยเสยอร่อยได้ซ้ำ
ผงวะผง เทพใส่ยังครับ
ยัง
ผง
อะไรอะไรใกล้มือ
ผงชูรส ผงชูรสนะผงเทพ
อะไรใกล้มือจับใจจับใจ
เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหปลา
นิดเดียว
นิดเดียวเหรอ ลิ้นชา
ได้ก็กิน
นี่ ลีลา
แต่แล้ว แม่ได้กิน บ่ได้นี่เนาะบ่ได้หุงเขาวเนาะ อีกคนนึงนะเออ
ขั้นหนึ่งนะกะ
ผัด บ่ลำกับหอมจ้ามาลำกับมึกคุณจ้า
อืม อืม
เอาย่อยหัวเจ้าเดี๋ยวสิเสีย
มาครับ ข้าวต้มไม่ต้องกินครับเช้านี้ <laughs> เราจะ
เล่นข้าวเหนียวข้าวนึ่ง
เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวเนี่ย ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายพัดข้าวเหนียว
ผู้ชายข้าวเหนียวผัดกะเพราปลาหมึกปลาหมึกย่าง แล้วก็เนื้อ
ซี่โครง
ซี่โครง
เนื้อจากช่างขวัญ
ครับ น้ำจิ้มจากปลาท็อป
กินจากปลาท็อป
อร่อยไม่อร่อยก็ กินไปเถอะครับ
กินไปเถอะ
กินไปเถอะนะนี่ก็ไม่มีจะกิน
เดี๋ยววันหลังเขาจะไม่ทำให้กินอีก
อุตส่าห์ตั้งใจทำให้กินละ เพราะแม่เมาเนื้อเหรอครับเนี่ย
บ่อิ่มแล้ว
ยายกินแอปอย่างเดียวแอปปลาเนี่ยนะ
ปลาแอปปลา
แอปปลาหามากับมือนะครับ ตีสี่ตีห้าตื่นมาใจแล้ว <laughs> นะ
เคยลูกยาม
เนอะ
ตีสามตี
กินกันเลย
ลูกละ
ฮะ
ผมขอตีนเดียวนะ
โอ้เนี่ยได้กะได้กะ
อันเดียวพอละอิ่มแล้ว
ได้กะ มันมีสองอันใช่กะ
มีสองอันย่างอันเดียวอยู่
สี่ประตูกันลูก นะขึ้นอย่างบอกเขาเข้าจุดมันลืมหวานซื้ออย่างมา
ชอบมากินชอบมากินรู้ป่ะ
เอามาอมกัน ซื้อไว้ซื้อไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิ้งนะครับ
บ่หวานนี่มากินรู้ป่ะ
เมื่อกี้มา
เอาแล้วชอบล้างให้นะ มันจะไหม
ฝนตกใส่ตะคืนนู่นเลยฉากไว้เหมือนจากวันนี้ อ่า นี่ครับ หา โอ้ หายไปนานเลยอ่ะเป็นได้ดีขึ้นยัง
ตอนที่ขึ้นแต่ก่อยังเหลืออยู่
ที่คออ่ะเวลาเลี้ยวไปไหนก็ต้องก่อยๆเนาะ คนมีได้หักอกนี่หักคอ <laughs> เออ พอดีไปติดจานที่ อะไรนะเวียงเชียงรุ้ง เจ้าหมูเขาบอกให้ไปติดจานกับทีวีส่งกำตะวันครับก็เลยไปติดเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะไปซื้อกุ้งที่นี่อ่ะต้าสลี กุ้งสดอ่ะแม่นครับ ไปให้ปอกอยาก ฮะ แม่นแต่หมูว่าเขาว่าน้ำท่วมนะหมูว่ากุ้งหนีไปยังกุ้งมีแล้วมั้ง เออเดี๋ยวลองถามมันจะมีแหมเตี้ยที่ว่ายูเทิร์นมาแล้วก็มีข้างตังขายตัว ผมแบบไปบ่อมันทางแคบกลัวมันไหลลงเนาะ ตัวก็ไปอ่ะก็ไปกินอยู่อ่ะ
โอ้ยมือ
สุดละ จ้ะ มากมาก
ประมาณข้างนึง
ที่กินกาแฟเย็นไปแล้วแต่ว่า อยากกินอย่างอุ่นๆน้ำพอมีอย่างที่ว่าไม่ใช่กาแฟได้อุ่นอ่ะได้หรอ
โกโก้ได้ไหม
ฮะ
โกโก้
โกโก้ เอาหวานก็
เย็นก็ได้โกโก้ก็ได้แล้วแต่
อุ่นๆเนี่ยนะ เอาโกโก้ก็ได้ลอง บ่อ้วนเนาะ
เอาหวานหน่อย
เอาหวานหน่อย <laughs> เออ
อ้วนนะ คุณเหรอ
แต่พอกินกาแฟมาแล้วอิ่มได้ครับ
ไอ้โกโก้ได้ประมาณนั้น
ใช่ครับ
เอาหวานน้อยแล้วกัน
หาหวานน้อย ถึง ขนาดกินเบียร์บวมออกบวมออกอะ
แต่ถ้ากินเบียร์มันลดยากอะ
เออธรรมดา
มันอ้วนแล้วมันลดยาก
มันมีความสุขอะนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจมูกมันมีความสุขเหมือนกัน
ติ๊กๆอะเนาะ
เออแล้วกี่เดือนแล้วหาตัวเป็นอย่างเจ็บคอน่ะเดือนกว่า
จะ2 เดือน
อ๋อ
จะ2 เดือน
แต่ก็ต้องไปหาหมอไปเตือนครับ
กำลังไปหาหมอเมื่อวันที่ 15
อ๋อเหมือนเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนัดอีกทีหนึ่งเดือนตุลา เอ็กซเรย์ที่ไหนจ้ะ
โดนกระแทกกันหรือว่าไง
น่าจะกระแทกแล้วฟาดข้างหน้า พ่อไม่ได้รัดเข็มขัด
อ๋อรถไปลงเหรอ โมโหเนอะนึกว่าเป็นอหย่าง
กลาง
ฮะ
โดนก็กลาง
เอารถเก๋งเนี่ยนะ
รถเก๋งยุบหมดเลยแหละ
เมาก็
นิดหน่อย
อ๋อ
ถ้าจะง่วงอ่ะมันบูบอ่ะ
จ้ะ แล้วรถเก๋งซ่อมแล้วเหรอ
ซ่อมแล้วก็
อ๋อก็ว่าเมื่อกี้เห็นก็เห็นรถเก๋งจอดก็อ่ะก็เห็นจอดก็ธรรมดาน่ะ
ซ่อมเสร็จแล้วก็
อ๋อ
ไป30,000 บาท
ดอกปบซื้อใหม่
ไป30,000แต่ว่ามันบัดจบไหมเขาก็เลย
อืม
แพง
ปอซื้อใหม่เลยเดี๋ยวนะ
ตอนแรกว่าจะขายซากถ้าขายซากเขาให้ประมาณหมื่นนิดเดียวไงก็เลยขายเลยว่าซ่อมแล้วมันได้
ที่แรกนึกว่ามันบานเนาะ
ได้รัดเข็มขัดเลย เพราะว่าคือว่ามันกำเดียวไง2 กิโล 2-3 กิโลก็จะถึงแล้ว
มาซื้อกุ้งสดแล้วนะครับ อุ๊ย สวัสดีครับ เดี๋ยวนะค่อนข้างลื่นโอ้ยกุ้ง อันนี้ค่ะ ไซส์แบบไหนครับผม
350 400ค่ะ
อ๋อไอไซส์ใหญ่นี่400ไซส์นี่350โอ้ใหญ่นะ อันนี้กุ้งแม่จันเนาะครับเนาะ อ๋อนี่โล350น้ำจิ้ม20ไม่ดูครับ ที่แรกว่าจะไปบ้านสลีแต่ผมนึกได้ว่า ตรงนี้มันจะมีร้านขายกุ้งสดที่หนึ่ง
เขาก็ไปส่ง
จ้ะอ๋อ โอ้ย
อันนี้13 ตัวโล
13 ตัวโลอันนี้ 400ถ้านั้น350
9 ตัว
เอาเนี่ย <laughs> เอาสักโลครับเอาสักโลหนึ่งพอดีจะซื้อให้ป่อครับ อันนี้มีชื่อร้านก็ชื่อร้านตามนี้เลยครับ โอเค อันนี้ผมอยู่อำเภอแม่จันนะ อยู่อำเภอแม่จัน ที่เป็นร้านขายกุ้งสดถ้าใครไปเที่ยวแม่สาย กลับมาอยากซื้อกุ้งสดๆไปทานนะ ร้านนี้เลยนะครับ นี่เบอร์โทรตามนี้นะครับ 0823854692 ขายกุ้งสดๆนะครับ อย่างผมอยู่แม่อายผมมาไม่เที่ยวแม่สายก็เนี่ย หาซื้อได้เลย นะฮะ กุ้งตัวใหญ่ๆที่นี่มีน้ำจิ้มขายด้วยนะครับ จิ้มขายอันนี้เป็นห้องบ้านเนี่ยครับพี่ บ้านเนี่ยฮะ สันสลีนะกะ เอาสันคือ บ้านสันคือนะครับเนาะ อ๋อนี่ก่อนถึงสันสลีสันคือ สันคือแม่จันเส้นจากแม่สายไปแม่จันนะฮะเนาะ อันนี้ก็ไซส์350เหมือนกัน ตัวนี้เลี้ยงเองเหรอฮะหรือว่าเลี้ยงมีบ่อเหรอฮะ อ๋อไก่ก็ฮะบ่อ อ๋อตีเทิง แม่นตีเทิงนี่คือแหล่งเลยเพราะที่แรกผมจะไป กินกุ้งสดหัวอย่าไปเทิงนั่นแหละแต่ว่า คิดไปคิดมาแถวนี้ก็มีกุ้งสดก็กินนี่ดีกว่าแต่ที่นี่จะมามีแบบ ไม่ได้ทำขายเตปุ้นมีเหรอฮะ
มีเจ้า
มีทำร้านอาหารเนาะเตปุ้นร้านเนี่ยครับเอง โอ้ย
มาลี
ชื่อร้านนะ มาลีเดี๋ยวผมจะ search ในเน็ตแล้วก็เอาไว้ใน YouTube แล้วกัน นะครับโอเคครับ นี่ก็ได้กุ้งมา1 โลละ โล400นะครับไซส์ใหญ่ นี่ สดๆเลย นี่ ไซส์ใหญ่เลย ร้านนี้นะแนะนำ